It's not a game, it's a rage thing.
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Farming Simulator 19 ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถคันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถหลุดหรือรถอะไรนะฮะ ถ้ามันหลุดก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็พอดีผมไปเจออยู่ในเว็บนะฮะ ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้เล่นนะครับ เห็นมันสวยดีนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมเห็นแจกกันในเว็บนะครับ ผมก็เลยเอามาแจกต่อนะฮะ หวังว่า คงจะไม่ว่ากันนะ <laughs> ก็รถคันนี้ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมโหลดผิดหรือเปล่านะครับมอดพ่วงมันติดบั๊กนะฮะพ่วงลูกมันติดบั๊กเนาะก็แต่ก็ใช้งานขับได้นะครับ เสียงก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ในคลิปนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไฟสวยๆเลยครับผม เสียงแตรเท่ๆนะฮะ แล้วก็เสียง มีไฟมีเสียงเทคมาด้วยนะครับ เสียงเทคนะกดตัว B ครับผม ต้องสตาร์ทเครื่องนะกดตัว B ครับผม นี่เสียงเดินหอบก็รอๆอยู่ กดตัว B ฮะ โอ้โห หูแทบแตกนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟถอย เสียงไฟถอยมีหมด ไฟลงไฟเลี้ยวซิ่งนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดแล้วก็ลงยังไงนะครับ เนาะ ไปดูกันเลยผม let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมมีอยู่2ลิงก์นะครับมีตัวรถนะฮะตัวรถกับตัวแมปเนาะตัวรถจะเป็นเว็บหน้าเว็บนี้นะฮะก็เลื่อนลงมานะครับมันจะมีคำว่า ไฟล์ตรงนี้นะครับกด ดาวน์โหลดแล้วผมแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะฮะโอเคตอนนี้เรียบร้อย อันนี้เป็นแมปครับผม จิกหนึ่งนะฮะกดอีกครั้งหนึ่ง กดอีกครั้งหนึ่งฮะอุ้ยเด้งมาปิด อีกรอบหนึ่ง3 หรือ 4 รอบเนี่ยนะฮะโอเคเด้งละ อันนี้รอนะครับผมรอสักครู่นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วย อันนี้แมปนี้จิกหนึ่งนะครับ ใครจะลงหรือไม่ลงก็ได้ จะลงเฉพาะรถก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากลองเปลี่ยนแมปด้วยนะครับวันนี้ ก็เลยโหลดแมปมาด้วยนะครับ โอเครอสักครู่เนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เปิดโฟลเดอร์ครับผม โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ ก็เป็นรูปโฟลเดอร์ตัวนี้กดเลยนะครับ ทีนี้ปิด เบราว์เซอร์ออกไป ทีนี้เปิดตำแหน่งที่เราจะนำ mod ใส่นะครับเป็นไปไฟล์ export นะฮะ document แล้วก็มันจะมีคำว่า my game นะฮะ my game นะครับ Farming Simulator 19 นะครับผม แล้วก็ mod ครับผม อันนี้ผมจะเอาอันเดิมออกประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวแมปเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตัวรถเนาะ ตัวรถด้วยนะครับ อันนี้เป็น dot chip นะครับผม อันนี้น่าจะใส่แล้วเล่นได้เลยนะ โอเค ไม่ต้องแตกไฟล์นะฮะ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยคุณผู้ชม Farming 19 นะครับทีนี้สร้างใหม่ครับผม สร้าง save ขึ้นมา save 3 แล้วกัน New Farm เลือก map ครับ อันนี้นะฮะ แมพนี้เนาะ ผมจะเล่นเป็นแมพนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ก็ใส่รถเข้าไปนะครับ พวกนี้นี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันต้องใส่หรือเปล่า แล้วก็ Factory นี่ไม่แน่ใจนะครับผม งงไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ ถ้าใครที่ ลงแมปไว้เยอะเนี่ยก็จะงงนิดนึงนะครับ พอดี เอานี้ออก ผมจะลองเอา Factor ออกครับ Factor ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะ กด Start ครับผม รอสักครู่แล้วกัน อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ เข้าครั้งแรกนี่เสียงอะไร มีเสียงรถไฟด้วยคุณผู้ชม เกมยังไม่มาเลยฮะ โอเค กด Start ครับ มาละ กดโอเคนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เพิ่มตังก่อนครับผม โอเค เรียบร้อย ตั้งเวลาสักครู่นะฮะ ตั้งเวลา real time เสียงอะไรฮะ โอ้ มีเสียงเครื่องบินด้วย กดตัว P เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รถน่าจะอยู่แถวแถวพระ นี่ไง มาละ กด นี่ แต่งได้ไหมเนี่ย แต่งยางได้นิดหน่อย นิดนึงนะครับ เลือกสี ไม่ขึ้น <laughs> สรุปสีไม่ขึ้นนะผม โอ้โห สวยนะ รถคันนี้ กดซื้อเลย ผมไม่รู้ว่าหางมีไหมนะฮะ หางไปซื้อตรงไหน ไปตรงนี้นะครับ หางมีไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวผมหาก่อน หาหางก่อนเทเลอร์เดี๋ยวมีเปล่า นี่มี กดแต่งได้ไหม แต่งยางได้นะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยนะ โอ้ โหลดนานนิดนึงฮะ โอ้ นานมาก โอ้ โหลดอย่างนานเลยครับผม โอ้ ระหว่างรอนี่หันซ้ายหันขวาได้นะฮะ โอ้โหลดนานเกิน กดซื้อเลยครับ ซื้อได้ไหมเนี่ย สรุปคือ <laughs> เฮ้ย นานมากเลยครับผม นาน สรุปหางใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้แต่หัวเหรอ เอ้า งานเข้าแล้วหมุนติ้วๆเลยฮะ โอเค น่าจะซื้อไม่ได้มั้งผมว่าเดี๋ยวเรา เปิดรถนี่ก่อนนะกดแท็บครับผมเฮ้ยค้างวะเนี่ยอ้าวงานเข้าครับค้างอะ Tag Manager เลยแล้วกัน อ้าวค้างครับผมเดี๋ยว <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ รถนั้นใช้ได้นะครับแต่ว่าพ่วงนี้ติดบั๊กนะครับใครซื้อได้ก็ บอกด้วยนะครับพ่วงติดบั๊กนะพ่วงตรงนี้นะครับติดบั๊กนะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรครับผมเทเลอร์ตรงนี้ติดบั๊กครับซื้อไม่ได้นะฮะก็หรือใครที่เล่นแมปอื่นก็ถ้าซื้อได้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับมาดูฟังก์ชันรถกันดีกว่านะครับ ลากดขึ้นไปครับผม กดตัว E เอ้ย อ้าว เอ้ย อ้าวค้างผมว่าผมเปลี่ยนแมปดีกว่าแมปนี้ไม่ไหวค้างครับเอาอีกแล้วค้างอีกแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ เอา <laughs> โอเคเอาละวัยรุ่นนะครับก็เมื่อกี้ accident นะครับผม อย่าไปยุ่งกับพ่วงนะฮะถ้ายุ่งกับพ่วงแล้วค้างเลยนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง โอ้รอ นี่ลองกดตัว F ดูครับกดตัว F ตัว F อีกทีนะครับ2ที3ที ปิด ทีนี้กดเลข2ครับผม เลข2จะเป็นไฟกระพริบ เลข5เป็นเปิดไฟนะฮะ แล้วก็ตัว F จะเป็นเปิดไฟเหมือนกันนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ลองกดตัว B ดูครับผมกดตัว B จะเป็นแบบนี้เลยฮะ
DJ Erwin.
โอ้โหสุดยอดเลย พอละนะฮะไปอันนี้ลองไปฟังกันเอาเองนะครับ กดตัว B นะมันมีอยู่ในรถเลยแล้วครับผม อันนี้ก็ ลองเสี่ยงดูแล้วกันนะฮะ ชนรถไถ เดี๋ยวลองเสียงแตรลมด้วยผมเอ้ยแตรสามชา ประมาณนี้เลย นี่ท่อนี่สุดยอดมาก ไฟท้ายก็สวยครับผม เดี๋ยวลองภายในดูมุมภายในครับผม เมาส์ผมหันไวแล้ว ครับภายในก็ประมาณนี้เลย สวยๆเลยครับผม มีวัดบูธด้วย ด้านข้างตรงนี้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เสียงก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม โอ้รถ ภายในก็สวยๆเลยครับผม โอ้มีเกียร์ไทเทด้วย <laughs> สุดจ้าบสุดจ้าบ เกตตัวนั้นขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่ขึ้นนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะ โอเคแล้วก็สำหรับรถคันนี้ก็มีประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ ก็ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับรถคันนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณผู้ที่ทำรถคันนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าคันนี้หลุดหรือว่าเขาแจกนะฮะผมเจอในเว็บก็เลยเอามาแจกต่อนะครับคุณผู้ชม ก็เลยเอามาแจกต่อเห็นมันสวยดีนะฮะเขาทำมาสวยดีเนาะก็ฝีมือคนไทยนี่สุดยอดนะฮะ คนทำรถนี่สุดยอดทุกคนนะครับเก่งทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม